Ducati Scrambler Icon นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งน้อย เจ็ดพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยมากเลยนะคันนี้มากับสีขาวหายากนะครับ เป็นสีขาวอมเทานะ Book Service คู่มือกุญแจสำรองมีมาครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของคันนี้กันนะ ยางได้เป็น Pirelli เอ็ม ที หกสิบ อาร์ เอส นะครับ สวยๆเลย Spool ยกรถมีมาเรียบร้อยนะครับ swing arm สวยๆ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะ ท่อสภาพดีเลยนะครับ เฟรมสวยๆ ฝาครอบเครื่องต่างๆ เดิมสนิทนะครับ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะ เจ้าของเก่าดูแลรถมาดีนะครับ ตัวรถสะอาดมากๆเลยนะ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับ โช้คหน้าเป็น upside down ของแต่งมีกระจกปลายแฮนด์ทรง CRG นะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟหน้าสวยๆ ใสๆนะ ตัวรถฝั่งนี้นะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกจะเป็น Brembo นะครับ จากโรงงานเลย เฟรมสวยๆนะครับ เครื่องไม่มีลอกไม่มีพองนะครับ แคร้งสวยๆนะ เป็นปี สิบเจ็ด ที่สภาพดีมากๆนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ เบาะแต่งนะครับ เบาะหนังนะ สีขาวหายากนะครับ เป็นขาวอมเทานะ สวยมากๆนะครับ ไฟบอกเกียร์มีมาให้เรียบร้อย แฮนด์แต่ง Rizoma นะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสี่ กิโลนะ ปี สิบเจ็ด เฉลี่ยวิ่งปีละพันโลนะครับ สภาพดีมากเลยมา ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับเครื่องยนต์ดีมากนะครับ ตัวรถสวยงามพร้อมใช้งานนะ เราตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดกำลังมองหา Scrambler Icon อยู่นะครับ คันนี้รถปี สิบเจ็ด จริงนะ แต่วิ่งเพียง เจ็ดพันแปดร้อย กิโล เฉลี่ยปีละพันโลนะครับ สภาพนี้หายากมากๆเลยนะ ราคาดีด้วย ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่อ อยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ